สวัสดีค่ะ ตั๊กแตนชลดาเองค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม YouTube ช่องพบพรพาคินนะคะ หรือว่าที่ติดตามดูคลิปของตั๊กแตนอยู่นะคะ วันนี้กิจกรรมก็ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้ก็มากินข้าวกับพี่ๆนะคะ กับพี่เหมียวน้องมินนะคะ แล้วก็พี่ยีนนิยมนะคะ หนึ่งในสมาชิกศิษย์สองจานพเนจรของเรานะคะ วันนี้ก็พามากินร้านแถวแถวเซียรังสิตนะคะ ก็จะเป็นร้านของ เอ่อ ร้านสเต็กนะคะ วันนี้พามาร้านสเต็ก มาดูกันว่าเขาจะกินสเต็กเนื้อสเต็กหมูหรือสเต็กปลาหรือจะกินอะไรกันแน่นะคะ ก็ตอนนี้ทักทายกันเล็กน้อยนะคะ ก็ <laughs> เห็นพุงตัวเองแล้วแอบตกใจนิดนึง นี่กินไม่กี่วันขึ้นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> ถึงร้านแล้วค่ะเรียบร้อย พอดีเราแบบไม่ได้ถ่ายคลิปปะติดปะต่อเท่าไหร่นะคะ ก็เลยเอาเป็นแบบมาเล่าให้ฟังดีกว่า ตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วได้ที่นั่งแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจองโต๊ะนั่งเป็นแบบเออสบายๆ ไม่ค่อยยุ่งกับใครเท่าไหร่นะคะ ก็ตอนนี้ในระหว่างนั่งรอสั่งอาหารก็พูดคุยกันไปเมาท์มอยกันไปนู่นนี่นั่นนะคะ แตนก็สั่งเป็นเอ่อเป็นเนื้อสเต็กเนื้อนะคะ พี่ยีนก็สั่งสเต็กเนื้อนะคะ ท่านก็สั่งสเต็กเนื้อแล้วก็ อืม ส่วนพี่เหมียวเนี่ยกิน pork chop นะคะ ส่วนน้องมีนนี่รู้สึกว่าจะกินแซลมอนนะคะ เอ่อ แล้วแตนก็สั่งยำแหนมด้วย เพราะว่าแตนชอบยำแหนมที่นี่อร่อยดี ชอบกินกับต้นหอมนะคะ ใช้ได้เลยทีเดียวเชียวแหละนะคะ ก็นั่งเม้าท์มอยอยู่นาน คุยเรื่องนู่นเรื่องนี้ เอ่อ เรื่องจิปาถะ เรื่องเพลงบ้าง เรื่อง เอ่อ ครอบครัวคุยอะไรไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ตามประสาพี่น้องนะคะ ก็ เอ่อ แฮปปี้ดี มีความสุขดีนะคะ ก็เรียกว่ามาพบปะกันมากกว่า คิดถึง เหมือนบ้านอยู่ไกลกันเนาะ จริงๆก็ไม่ได้ไกลนะคะ จะว่าไกลไหมอะ คูบอลกับรังสิตก็ไม่ไกลอะเนาะ ถ้ารถไม่ติด <laughs> แต่รถก็ติดทุกวันนะคะ นี่ก็เมาท์มอยกันไปค่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรนักหนาเหมือนกัน มีเรื่องให้เมาท์เยอะนะคะ พี่เหมียวเป็นคนน่ารักมากนะคะ แฟนพี่ยีนนะคะ เป็นคนที่แบบจิตใจดีมาก พี่เหมียวเป็นพยาบาลนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลนพรัตน์นะคะ ส่วนพี่ยีนก็เป็นทั้งศิลปินนะคะ ตอนนี้ชื่อยีนนิยมนะคะ เจ้าของเพลงของลับ เจ้าของเพลงจิบเบาๆเหงาบางๆ เจ้าของเพลงพเนใจไปด้วยกันนะคะ ทำเพลงกับโปรเจกต์ศิษย์สองจานพเนจร มีตั๊กแตน มีอาจารย์วสุห้าวหาญ แล้วก็พี่ยีนนิยมนี่แหละนะคะ ทำทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังด้วยนะคะ สำหรับพี่ยีนนิยมนี่โอ้โห ทั้งเรียบเรียงดนตรีแต่งเพลงเองด้วย ล่าสุดของลับนี่ไงที่แกแต่งนะคะ เป็นเพลงดีมากนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเข้าไปฟังก็อย่าลืมเข้าไปฟังกันด้วย ส่วนน้องมีนนี่ก็เป็นคนเป็นเด็กฉลาดมากๆเลยนะคะ น่ารักนี่ด้านขวามือเนี่ย น้องมีนเนี่ยลูกสาวแท้ๆของพี่ยีนนิยมกับพี่เหมียวเลยนะคะ นิสัยน่ารักนะคะ เหมือนกันเลย ครอบครัวนี้น่ารักทั้งครอบครัวเนี่ย นี่ยังขาดอีกหนึ่งคนนะคะ น้องแมน น้องแมน ตอนนี้น้องแมนไปเป็นเชฟนะคะ ไปเป็นพ่อครัวอยู่ที่ เอ่อ หาดใหญ่ หาดใหญ่แล้ว <laughs> คิดถึงน้องแมนเหมือนกันนะ เสียดายวันนี้ไม่ได้เจอ เพราะน้องแมนไปอยู่ใต้ นะฮะ ก็เมาท์มอยกันไปตามประสาพี่น้องนะคะ ในระหว่างนี้ก็รออาหารนะคะ ก็ วันนี้เราก็กินหลายอย่าง มีไอติมด้วย กินไอติมตบท้ายด้วยนะคะ แต่ว่า ภาพก็อาจจะไม่มีนะ เพราะว่าเราได้เก็บภาพมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้ เพราะว่า เราไม่ได้แบบ <laughs> อันนี้แบบไม่ได้ตั้งใจถ่ายมาแบบเป็นกิจลักษณะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถ่ายแบบเหมือนพี่เขาแค่เก็บเก็บภาพมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเมาท์มอย ตอนนู่นนี่นั่นก็เลยเออ มาเล่าให้ฟังกันนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านที่แตนมาบ่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่บ่อยมากหรอก เพราะว่าถ้ากินบ่อยมากๆมันเลี่ยนเนาะ นะคะ ก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็ตัดเลี่ยนด้วยยำแหนมอะไรไป <laughs> แต่ก็ สเต็กที่นี่ชิ้นใหญ่มากนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆๆๆๆนะคะ ต้องบอกเลย กินชิ้น ชิ้นสั่งมาชิ้นหนึ่งกินน่าจะกินได้สองคนน่ะ แต่ก็ติดนิสัยก็ส่วนใหญ่ก็สั่งมาตลอด แล้วก็ได้ห่อกลับบ้านตลอด แล้วก็บลาบลา บลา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  บอกว่าห่อมาให้หมา สุดท้ายก็มากินซ้ำนะคะ <laughs> เป็นเรื่องปกติของเรานะคะทุกคน ไม่รู้ว่าแฟนๆ เพื่อนๆนะคะ ที่ ดูคลิปอยู่ตอนนี้กินอะไรกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ เมาท์มอยกันมาได้ คอมเมนต์กันมาได้นะคะทุกคน เนี่ยคลิปน่าจะมีเท่านี้แหละ ใช่ไหม เออ ยังไม่หมด ยังไม่หมด เออ เนี่ย ก็ยังแบบ เอ่อ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่แบบกินข้าวอะไรเงี้ย ถ่ายตอนนั่งเมาส์กันไป ดูดิ ดูเคสนาง เคสนางสีชมพูนะ คุณนายมีนเนี่ย เนี่ย อ่ะ อ๋อ มีตอนกินอยู่นิดนึง อ่า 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 อ้าม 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 คุณยีนิยม โอ้โห กินสเต็ก เอ้ย สเต็ก สเต็ก <laughs> สเต็กเนื้อชิ้นเบอร์เรอเบอร่าเลย นะคะ สุดยอดมากๆนะคะ นี่ ดูท่าทางก็อร่อยนะ กินหมดอ่ะเนี่ย เห็นอย่างเงี้ย กินเก่งใช้ได้เลย อ่ะ คนนี้ด้วยนะคะ นี่ คนนี้เอาจริงๆเขาสายฮานะ จะบอก ถ้าใครเจอเขาจะต้องหลงรักเขานะคะ เพราะเขาน่ารักมากนะคะ ก็วันนี้นำภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูเพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ถ้ามีโอกาสก็หวังว่าคงจะมีโอกาสได้รู้จักกับทุกคน แล้วก็ มีโอกาสได้เจอเจอได้ เอ่อ ทักทายกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ